ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่บ้านโพนนาดีเมืองมหาไซเนาะอ่าแขวงคำม่วนพ่อแม่พี่น้องยังอยู่แขวงคำม่วนอยู่เนาะในตอนนี้ ก็คือมีเฮือนซ่านหลังนี้แหละพี่น้องจักสิว่าเฮือนหรือว่ากระตุบเนาะที่ <laughs> อ่าเราอยู่อาศัยอยู่นี่เนาะ <coughs> แล้วก็บ่าวยาวก็ได้เข้ามาสัมภาษณ์เบิ่งว่าเป็นมาจังใดเนาะคือเฮือนซ่านคือ มุนลำหยอบคักแท้เนาะพี่น้อง อันเนี้ยเราก็มาแต่อ่า หาปูหาป่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สบายดีน้องล่ะน้ำมือขึ้นแล้วเด้ออะไรนี้ไปใส่ <laughs> โอ้ โดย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 โอ้นี่บ่ป่านะเอ้ย
เออนี่
โอ้อะ อ๋อโดยโดยสบายดีนะเจ้านะ
สบายดี
โดยอันน้ำมือขึ้นน้ำนะ โดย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 โอ้ได้หลายอยู่บ่นี่
หลายๆเติบ
อืมไปซะเอาบ่
เออไปซัก
โอ้โดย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  อันนี้เฮือนจ้ะบ่นี่
เออเฮือนละเบ้อนี่นะ
อ๋อ เฮ็ดให้ได้กินบัดนี้ปลานี่
เอามาอ้อเอามาแจ่วกินนี่ล่ะ
โอ้ โดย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  นี่แหละเนาะพี่น้องเฮือนซานเราก็มุนออมหยอบอยู่เนาะพี่น้องจักสิว่ามุนทำได มัน
นั่งยังไม่รู้
มันแบบว่าบ่มีแบบ <laughs> ฝนตกลงมานี่บ่ต้องถามเลยเนาะพี่น้องแบบโอ้แบบสุดยอดเลยนะเฮือนหลังนี่เนาะ พอพอนักเนาะพี่น้องเพราะว่า อ่าขึ้นมาทางนี้กับ คือว่าแหละพี่น้อง อยู่อยู่ตามภูเขาเนาะอยู่ตามภูเขาซึ่งก็ ยากลำบากอยู่แล้วเนาะพี่น้องนะแต่หลังคาเฮือนเนาะ เอาโอเคพี่น้องไปสอบถามเบิ่งกันเด้อว่าเป็นจังไดมาจังไดเนาะเฮือนซานเราคือ นักขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หาสิล่างเลยพี่น้องกินนี่หมวกกระตอนอยู่เนาะ เลยเลยเลย อ๋อ นี่บ่อันนี้ก็มองให้อยู่เฮ็ดกินบ่นี่
อืม
โอ้ระวังเด้อ ลมซ้ำ เลยเลยอันขอโทษเด้อเจ้าชื่อหยังนี่
ชื่อไก่
ชื่อไก่อายุจักปีแล้ว
อืม อายุชาสองปี
โอ้น้องเนาะอ๋อโดยโดยโดยขออนุญาตเอิ้นน้องนะเด้อ
เออ
อ่ามะกล้วยกันนี่นะจะปลูกเองเลยเนาะ
เออปลูกเอง
โดย
ปลูกพอได้ขายที่ภูเพชรแตงนัว
อ๋อไปขายบ่บ่ได้เอานี่
อืม
<laughs> ล่างออก โดยโดยโดยบ่ต้องย้านดอกแล้วว่าเอามา
ยาน
เล่นน้ำซื่อๆกินบ่ขนม หึ ขนมบ่ โดยโดยโดย อ่า อันนี้เฮือนซานเจ้า
เออ
มาอยู่จักปีแล้วนี่
อายุโอ้ยได้เจ็ดปีป่ายแล้วครับแปดล่ะ
อันที่อยู่นี่นะ
อืม
โอ้โดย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 เจ้าเป็นคนบ้านนี่บ่
บ่ผัวมาเอาผัวอยู่บ้านนี้
อ๋อ
มีแท้อยู่บ้านเกิน
โดยโดยโดย
อืม
อันผัวเฮ็ดหยังอันอันที่เราเราไม่ไม่ไม่อิหยังอะนะ
ไม่ดูเครือ
ไม่ดูเครือ
อืม
เอ้าไม่ดูก็มีเครือบ่
เอออันไม่ดูนึงต่างหากอันนี้ไปดูเครือเขาเออไม่ดูเครือ
อ๋อไปขายได้เท่าไรบัดนี้
ขายโลละสามพันสี่พันเนี่ยเราซื้อข้าวกินนะเดี๋ยวนั่นล่ะ
ซื้อข้าวกินบ่เฮือนซานเจ้านี่
เออซื้อข้าวกิน
บ่ได้มีให้นาตะกร้าบ่ซะ
บ่
บ่มีบ่ให้ได้นี่ เอ้า <laughs> อ๋อโดยโดยโดย
มันมีมันก็ได้แหละเงินชาติ
อ๋อเนาะไผสิปลูกเฮือนซานให้นี่
เอาปุ๊กแต่แต่เอาเดียวที่อีกพูล่ะ
ปลูกตั้งแต่อยู่นำกัน
อืม
โอ้เจ้ามีลูกจักคน
สอง
สองคน
กูนึกไปเฮียนอยู่น้ำปลาอยู่สวรรค์
โอ้จักปีแล้วเพิ่นน่ะ
หกปีล่ะ
หกปี เพิ่นนี่จักปีเพิ่นนี่นะ
กูนี่ห้าปีปลาย
ห้าปีปลายอ๋อโดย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  เฮ็ดได้ได้กินบัดนี้ปลานะ
เอออ้อเจ้าไปละจุงมาให้หมอน้อยนี่ล่ะ
อ่าจ้าจ้า โดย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  บ่มีตั้งแต่ว่าแต่พ่อแต่แม่เพิ่นบ่
อืม
อันบ้านไหนนะเจ้าน่ะ
มันเกิน
ที่เจ้าอยู่นะ
เออ
บัดอยู่อยู่พุ่นได้ซะ
อยู่พุ่นบนบ่มีให้มีนามีแต่บ้านคนมันเป็นในเมืองละออกมาอยู่บ้านนอก
อ๋อ
มาหาเหตุการณ์อยู่นะเม
โดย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 
เมกับเหตุการณ์อยู่ท่าแค่
ที่ดินตอนหญ้านี่อาศัยอยู่ของไผนี่
ของไม่เท่าอันนี้นะของไม่ย่า
ของ ของแม่ย่าอ๋อก็ยังดีเนาะที่ว่าที่ดินตอนตอนหญ้ายังเป็นแม่ย่าแม่ย่าก็บ่ได้มีกันบ่ให้นาตะกร้าก็
อืม เออ ไม่ย่าก็มีแล้วเราเฮอลูกกับเต้าแล้วพูดอยู่น้ำเรานะ
อ๋อ
เรากับลูกหลายคน
โอ้โดยโดยโดย พื้นไฟนี่ต่อมาแต่ไสเนาะ
ต่อมาแล้วแม่ย่านะนะ
เอาต่อนำแม่ย่านี่ก็
อืม
อ๋อจ้าจ้า
ต่อมาเพิ่นไปหากระต่ายนี่นะป่านแต่เก้าก็งมมืดนี่หากระต่ายวานซืนนี้
โอ้ มาอยู่นี่จักปีแล้วเนาะ
เออเจ็ดปีไปโยนเข้าแปะแล้ว
อันอยู่นี่นะ
อืม
อ๋อ
อยู่เฮือนหลังนี้ล่ะ
โดยโดยสูบลงแฮงเนาะ
เออ
เฮ็ดหยังซะอันไปหาเงินหาคำหาได้
เออหากะหาซื้อข้าวซื้อน้ำไปแล้วหาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานมาหาบ่ได้
โอ
พ่อผู้เดียวไป้บ่ได้นะคะลูก
โอ้โดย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 
หาเขาไปเขาดำหน้ากระดำน้ำเขาพอได้ข้าวกินนี่ล่ะ
อืมมันสิไปลำนาไสบัดนี้เนาะมันเบิดหน้านาแล้ว
เออมีแต่พูดละเขา เขาดำหน้าอีกแล้วพูดละ
โดยโดยโดย มันไป ไปเอาปลากินนี่ไปเอาอยู่ไส
เอาอยู่หน้าไม่เท่า
น้าไม่เท่า
อืม
ปลาธรรมชาติเด้อเนาะ
เออปลาธรรมชาติ
โอ้ โดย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  เพราะว่าเฮามาเทื่อหนึ่งแล้ว เพิ่นบอกว่าเจ้าไปหาปลาซั่นเออซั่นสิกลับมาเบิ่งใหม่เด้อเฮาว่า
อืม แต่หาปลาผมมีนักกินให้ลูกก็ให้กิน
อื ม <laughs> เพิ่นย้านเด้อเนาะพี่น้องบ่ต้องย้านละบ่าวดอกละบ่าว
อืมมันยาก
อ่า
อะไรนะเงินน้องชายเงินหลังนั่นนะเงินน้องชายผัวนี่นะ
โอ
เราไปหากิน
้ พอส่ำกันอีกเฮือนชานก็โอ้โดยโดยโดย
อืม
มันแบบต่างคนต่างบ่มีเนาะ
เออต่างคนต่างบ่มี
โดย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 
อะไรกับเงินน้องชายมันทำเด็กนั่นกะ
อ่าพี่พี่น้องจักคนอันตั้ง
ทางผัวนะเจ็ดคน
อ่า เจ็ดคนทั้งเจ้าดิ
อืม หกคนเขาเอาผัวเอาแม่อยู่อันสวรรค์เวียงหุ่นมด
อ๋อ
ผู้หนึ่งก็เอาอยู่บัวละพา
อยู่บูรพา
อืม
โดยโดยโดยบ่ได้ไกลกันว่าบ้านเจ้ากับบ้านนี้
ไก่ดอกกะเวียงผู้
บ้านอันที่บ้านบ้านเกิดเมืองนอนเจ้านะ
อืมอยู่แต่เวียงผู้
โอ้บ้านอยู่เวียงคูบ่อนเจ้าว่ามาน่ะ
เอออยู่บ้านเกินแต่เวียงเขาห้องเพลงสามันเกินเมื่อล่ะ
อ๋อ
แล้วมาเหตุการณ์นี่นะเมฆอยู่อัน
คือว่าง่ายๆก็เจ้าเป็นคนไทยเวียง
อืม
อ๋อและไปพ้อกับผัวได้จั่งใดเนาะ
พออยู่สวรรค์เหตุการณ์ในสวรรค์เหตุการณ์ตันจี้ซื้อข้าวกินซื้อน้ำกินนี่ล่ะ
ไป ก็เลยพ้อเพิ่นโอ
อืมแล้วพอเดี๋ยว้ โฮเบกกับเหตุการณ์ที่ทักแขกเนี่ยเดี๋ยวนี้กะ
ไผนะ
เม
แม่
เออ
แม่น่ะเฮ็ดเฮ็ดการอยู่สวรรค์
อยู่ฮักแขกนี่
อยู่ท่าแขก
อืม
อ๋อ
เราก็แบบนี้แหละเราหากับไปนี่เราก็
โอ้โดยไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่บ่
เออไปเยี่ยมไปยามแล้วก็อยู่นี่แหละอยู่น้ำเดียวนี่ล่ะ
อ๋อตะกี้เราก็อยู่นำเจ้านี่
เออ
อ๋อ
อยู่น้ำเดียวห้องนี่ล่ะฝนตกกะเอาผ้ายางมาหุ้มกัน กลางอยู่ในนี่ล่ะ
บ่หนาวปะโทบ่
หนาวแล้ว
ไผสินอนทางในนี่
นั่นแหละนอนน่ะชมไม่ลูกล่ะ
อ๋อข้างนอกเด้ซะ
ข้างนอกโพกบ้านนี่จ้า
อ๋อ
แต่ก้าวเลยอีเบ๊ เราไปเหตุการณ์แล้วเดี๋ยวนี้
โดย โอ้โดยโดยโดย
เราเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
หวดนะไปหวดไม้บ่นี่
เออคนมันยิ้วป่า
เบิ่งอะ <laughs> ยังมีอยู่เนาะ
เอออีพวกพวกพวกเจาะ
โอ้ไม้
ไม่
ตอนเดียวแล้วเด้เนาะพี่น้อง
เออมันยิ้วป่าตัวมันเป็นน้ำในป่านะ
อ๋อมันเป็นรูได้บ่เดี๋ยวเพิ่นมาเจาะเอา
ไปเราเจาะเอาเราท่าเอาผ้าท่าข้างนี้
อ๋อ
มดบ้านนี่มีแต่ไซมวยอันนี้ทั้งมด
เป็นหยังคือใช้แบบนี้
อ่ะมันไฟบ่ไหม้อันนี้ได้สามปีแล้วนี่ได้
สามปีบ่นี่
เออ
โอ
สาม้ปีแล้วได้นี่ได้
โดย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 
แต่อีนี่เกิดอันที่อิดนี่
อืม อายุสิหลายกว่าผู้น้อยเด้เนาะ
เออ
เอ้ย
เมตมาแล้วบ่เดือน
นั่ง โดยโดยโดย
ราชานกันเนี่ยนี่แหละ
อ่าคนแข่งขมวนนี่เว้าภาษาเดียวกับซุมเฮานี่บ่
เออว้าวคือเดียวนี่นะ
อ๋อบ่แม่นเนาะที่ว่าคนขาคนค้างอีกเขตหนึ่งเนาะ
อืม
ที่อันอ่าคนลาวเทิงน่ะบ่แม่นเนาะ
บ่
บ่แม่นเนาะ
ว้าวคือเดียวนี่นะ
โดยแต่ภาษาเจ้านี่เป็นภาษาไทยอันไทเวียง
อืม มันอยู่นี่โดนแล้วคืออยากว่าไทยผัวแล้วมันอยู่นี่โดนแล้ว
อืม เอ้ย อันมื้อนี้กินข้าวเช้ากับหยังกันตอนที่ยังบ่ได้ไปอันหาปลานะ
กินข้าวกับตำมะงุ่งอะนะมะงุ่งกะ
หมากฮุ่งอืมเจ้าปลูกเองเจ้าบ่ของในสวนในสานนะ
อืม ปลูกเอง ปลูกเองนี่ล่ะ
โอ้ โดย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 
น้ำกับใช้น้ำเพิ่นนั่นแหละน้ำช้างกะ
อืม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 
พอใช้น้ำเพิ่น
โดยโดยโดย อ้าวบัดนี้เขาขออนุญาตเขาให้เอื้อน้องไปนั่งอยู่น้ำผัวหน่อยเด้อเพราะว่าอยากรู้ว่าเราเราเฮ็ดอันปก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 กันเนาะพี่น้องเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราน่ะเนาะก็ลงไปเบิ่งเลย
เหนื่อย ไป เออเหนื่อย
นี่นะพี่น้องเส้นทางเราเนาะให้เบิ่งอีกเทื่อบ่ได้มีหยังข้างในมีแต่กล้วยจักจักหวี
ไปไหม เออไม่มีเพียงมีแต่ข้าวสองเปา อันนั้นกะเมื่อขอน้ำอ้าย
<laughs> โดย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 
อ้ายเอาให้อ้ายอ้ายเอาให้กับบ่ได้กิน
โอ้ โดย นี่นะพี่น้องเส้นทางเรานะโอ้ยเนาะ ให้เบิ่งอีกเทื่อพี่น้องเอ้ย ผู้บ่มีก็บ่มีอีดีเนาะไอ้กกกล้วยกกหยังที่เราปลูกพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะพี่น้องพอได้ซื้อข้าวกินล่ะบ่ แต่ก็ หมากหุ่งเนาะ ผักก็มีอยู่ในสวนเนาะพี่น้อง แต่ละว่าก็พอได้แต่ซื้อข้าวน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ถึงขนาดที่ได้เฮ็ดเรือนได้ซานล่ะบ่ เราเป็นคนไทยเวียงมาเอาผัวอยู่พี่ นี่พี่น้อง ให้เบิ่งข้างดุมอีกเนาะอันนี้เล็กน้อยเด้อพี่น้องบ่เกี่ยวที่มาเบิ่งเนาะ นี่ สูบลงแฮงอยู่ดี
นะ ได้น้ำดิ
อ่ะสบายดีไอ้ โดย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  เฮ็ดหยังไงอ่ะถามมาอีกก่อน อยากรู้
ก็มาดูคือ
มันเป็นเครือบ่
เออเป็นคือ
โอ้ โดยโดยคือขูดข้างในได้ซะเอ้ยอ้าย
เออ
เออบุกูเขาบ่เอา
บ่พูดเขาก็ตัด ตัดโลอีกนี่ก็ได้
อ๋อ
เออ สิบโลละยังดอกแปดตัดสองสาม
เพิ่นเป็นซื้อรับซื้อเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยัง
จักจะไปเฮ็ดยาเฮ็ดยังแล้วแล้วก็เบิ่งตัวงามเฮ็ดไม่ถูกไม่ขี้ละ
อือ
เออ
<laughs> เฮ็ดไม่ถูก
เออตามเบิ่งนี่
อ๋อ โดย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  ไปหาอยู่ไสน่ะ
อ่านี่ผู้ผู้ละ
อ๋อ
ผู้บ้านประชองผู้ละพระ บ้านดินจาบดินดินละเพิ่
คือแบบหายากอยู่บ่อ้าย
เออยากเลย
ไทยจ้ะ มันมัน มันเป็นเครือบ่
เออเป็นคือละตัดไปแล้วก็เอาจื้อแล้วก็ไปเอา
อ๋อจักผ้าจักปีแล้วนี่
ตัดปีกายนี่
เจ้าตัดปีกายนี่
เออแล้วมันสลุ อันนี้แหละตัดไม่ไหม้แบบนี้ดิบมันนี่แหละนี่มันยังดิบอยู่ เดี๋ยวมันยังปีกอยู่
ถ้าดิบแต่เพิ่นก็บ่เอาอีกบ่นี่
ไปแล้วเอาโอกาบแล้วก็เอาคือเดียว เออ
เอาคักๆเลย
อืม
คือขูดแค่ขูดนี่ได้จ้ะ
เออ มาคู่ก็ตัดอันนี้ก็ยังตัด
เขาตัดโลเขาคุยคักแม่ทำเฮ็ดคักแล้วเขาบ่ตัด
อ๋อ
อืม
บ่ตัดโลนะ
โอ้บ่บ่ตัดโล
เออ
อืม
อ๋อ
ตัดกับดำลูดำดายกันนี้นี่มูตัดหลายสามลูชิโลกับมดล่ะ
โอ
เพื่อเตมาแต่ด้งอีก
คำว่ายังไงคำไอ้ขูดออกแบบที่น่ะเพิ่นสิไปติดใส่อันกิโล
โดย
อืม
เพิ่นสิบ่หักออกบัดนี้เนาะ
นั่นแหละ
เพิ่นสิไล่ให้เต็มๆเลย
เออ
อ๋อ
อันนี้หา สี่มื้อนี่นะหาได้ซ้ำนี่นี่
อันนี้บ่
เออหมูเป่านี่
โดยแม่ละ
เท่าไหร่อ้ายถามไม่ดีจะตัวกันเด้อ
อืม อันนี้บ่
โดย
เต็มเต็มนี่บ่
เขาไล่เป็นโล
โดยโดย
เต็มนี่ประมาณสามสิบโล
เต็มนี่ประมาณสามสิบโล
เออ สามสิบโลอิงตามแบบมันตันกับนักแบบบ่ตันกะ
บัดนี้เพิ่นเพิ่นขายให้เท่าไหร่บัดเป็นเงินนั่นน่ะ
สามสิบพัน
โอ
เห็นไหมเขาตัดแล้วก็ซาไปซา
มาเลย
้
พันที่มาพันก็มีอิงตาม
โอ้เรานึกว่าสิได้หลายกว่านี้ได้นี่
โอ้บ่ได้เลย
ได้
อ๋อ
เห็นมันตันมันนักก็ได้หลายลูกก็ได้หลายเงิน หมูก็ตัดยังโอ้ยเหมาะนี่ได้นี่
โดยโดยโดยอันขอโทษแล้วเจ้าชื่อหยังเนาะ
นะ
บอกไง
ฮะ
เจ้าชื่อหยังจ้ะน่ะ
ชื่อ
ซีโอน
ชื่อไอโอนอายุจักปีได้จ้ะน่ะ
เออ สามสิบหก
โอ้ โดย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  อันหาไปที่ได้บอกมาสิอันครอบครัวน่ะแต่ละมื้อน่ะ
เออหานี่หาเงี้ยวเริ่มได้หนูได้หนีขายไปแล้วล่ะ
อ๋อ
หากลับอืม
โดยโดยโดย
หือเมื่อวานนี้ก็ไปหากลับ
มาไปเถอะ
แล้วก็หาไปดูคือนี่ละหมูจ้างไปยังละไป
อื ม
หมูจ้าง แบบมาไปโต๊ะไปน้ำหมูละ
หมู่พระหมู่เฮ็ดหยังก็พาเฮ็ดหมู่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะเนาะ
เออไปเออน้ำหมูนะ
โดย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 
เขาจะมาบอกไปเขาไปจะมาบอก
โดย
ไปหากินหาไป
มีบ่เสื้อผ้าใส่ก็ได้
เออมีกระเทเลยเอา
เนี่ยนี่แหละ
<laughs> มีก็คือเห็นนะแม่นบ่
เออ
เออ
อันนี้ก็เอาน้ำเขาน้องมาแหละเขาเออยังนี้
อ๋อ
มันบ่ได้ซื้อที่เขาบ่ซื้อไปเป็นหนู
ซื้อข้าวกินกันนี่ก็เมื่ออาน้ำอายบัวละพาบ้านซื้อนี่ได้นี่กินเลยมีข้าวกิน
นี่ นี่เมื่อเอาเลยเบ้อนี่
เพิ่นก็บ่มีกิน
เออ
ฮะ
เมื่อเอาน้ำ
เมื่ออาน้ำอายเธอกับคอน้ำน้องคอน้ำนุ่งไปนี่นะเธอมาช่วยเธอละได
อืม
โอ
ปีกายนี่ก็เต็ก
้
หมูตายผ้าหมูปลาตายผ้าตามกลางบ้านนี่มาต้มข้าวเปียกเธอละเจาะเธอกับเธอละกระเจาะ
โดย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 
เออ
เออ
<laughs> เนี่ย
จักน้อยก็
เพิ่นสิเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวแลง
อ่า โดย
เอ้ยข้าวเที่ยงทำจักบ่
โดยกินแต่เช้าไปแล้ว
อืม กินแต่เช้า
ไปแต่เช้าแล้วก็มาแล้วก็ไปแทะปลา
ๆอ๋อสระน่ะน้ำลายบ่อ้ายไปสระน่ะ
ด้านหน้านี้
เออน้ำลายนะ
โอ้หลายเติบเลยไปดุนตึบ
อ๋อสระกับเมียนี่บ่
เออ
เมีย
จ้าสอง
เขาโต้ง
อืมใช้เวลาจักชั่วโมงน่ะไปสระน่ะ
ระดับชั่วโมงป่าอีกว่า
ปอ
ประมาณชั่วโมงป่านี่ละ
โดยโดย น้องหล่าสะสะปลาใส่พ่อบ่น้องหล่าน่ะ
แกจนเป๊ะหมดเลย
<laughs> ตอนมานั่นบอกกันตอนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำมันเป๊ะแกดิบนู้หนาวแล้ววันนี้
อ๋อ
หนาว
ล้างเอาซื่อได้อนี่
ล้างเอาเลย
เออล้างเอาชื่อวันนี้นั่นนี่กี่ตมอยู่
คิดนี่มีขี้ตมหมกนวลอยู่เนาะตอนที่
อืม ยังไม่มานะไปหาปลานะพั่มพูละ
ยังไม่มาเลยนะไปหากิน
โอ
ตีนผู้ละ
้
ไม่ได้ประมาณ
โดยโดยโดย
นั่นกลับมาแต่หาไปดูคือได้นะคะ
อันนั้นก็ลูกสามคนนี่เดี๋ยวนี่ลูกเป็นมดนางดำมอมอมอนี่ลูกทั้งหมดนั่น
เรลูกเบอร์นี่ น้องชายอืม
อันนี้นะ
อืมอันนี้หลานนี่นี่
อืม
อันนี้
นี่ลูกลูกน้องชายเบอร์นี่
ลูกน้องชายเลยว่าผู้ไม่ยิงนั่งเสื้อดำ
โอ้โดยโดยอาบน้ำบ่นี่
สองคนแล้วอยู่แต่อยู่แต่เตียงผู้สองคน
อ่า
อืม
<laughs>
อืม
โดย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 
โอมไหมลูกจะโอมไหม
พี่น้องว่าสิขายสิเฮ็ดจักเขาเพิ่นซื้อไปเฮ็ดหยังเนาะเราก็บ่ฮู้แล้วว่าว่าแต่
เออหมู
เออ
เพิ่นซื้ออะว่า
จะเขา
เออ
แต่เป็นเงินน่ะเอาแล้วว่า
เออเป็นเงี้ยแล้วก็
เออถ้าเป็นเงิน
แม่นแต่แต่เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังบ่ยาวก็บ่ฮู้เราก็บ่ฮู้แล้วว่า
โอ้เออ
โอ้ยยังพอแห้งอยู่ผมก็ผมเนาะ
พอแห้ง
นี่ด้วย
อืม
บ่แม่นอันไปลาวรู้ได้มาจนป๊อจนเมื่อยเมื่อยเมื่อยลงผู้ขึ้นผู้พันทะขึ้น
แล้วอ้ายสิ
พอขึ้นขึ้น
แล้วอ้ายสิฮู้ได้จั่งใด
ไหน หูเลย ทำแบบตัดแต่นี่เราตัดแล้วก็ไปเอาแล้วล่ะตัวไหนมันเข้าแล้วก็ขึ้นไป โหนนะเป้าละปานปลายดูละ
ปา
เออรักไผ่บุละเขาขึ้นตามคือแหละตัดแล้วมันโตก็มาลงมาลงมาโหนตะลางนี่ก็มา
ถ้าดิบนี่บ่ก็ได้คือกันบ่หรือว่าต้อง
ได้ทีเดียว
ระหว่างลิฟกับอันที่อันที่อ้ายขูดอยู่นี่อันใดเลยราคาดีกว่ากัน
ตัวดิบได้มันหนักตัวคู่นี้มันยังเบามันตายเลยเนี่ย
อ๋อที่ที่จริงเพิ่นอยากได้ตัวดิบแม่นบ่
เออ
คือคือบ่หาตัวดิบซะอ้ายมันบ่มีติ
แต่หาตัวนี้มันมันหลายคนหนาเขาบ้านเหนือเขาก็หามันต้องอืม
เบิดบ้านนี่เขาหาไม้อันนี้ขาย
อืม
โอ
อืม้ ไอ้ตัวตายนี่แหละก็ตัดตะดุนแล้วล่ะไปเอา
ไปแล้วอ้ายลมมาบ่ถ้าว่าสิจำว่าสิจักได้นะ
มันหอมมันหอมระดมก่อนระดม
อืมบ่ได้ ตัดแล้วล่ะจื้อได้สมบัติเจ้าของตัดแล้วไปเอาเลย
อ๋อ
อืม บ่ได้เขาเจ้าตัดเขาก็ไปเอาเขาเจ้ามันบุรีแปะตัวนี้ว่ามันกันหนักกว่านี้
อ๋อ
เฮ็ดไปนี่ล่ะ
พอได้เงินเนาะพอได้เลี้ยงครอบครัว
อืม
พอได้เงินซื้อขนม
แม่นแม่นแม่น
จำนี่แหละเออ
ให้ลูกก็ดีแหละ
พอได้ซื้อกระต้มขนมให้ลูก
จำนั่นแหละ
มือนึงสองสามพันได้นี่กู
กิน โดยโดย
เมื่อใดบ่มีเงินและก็เบิ่งเขา
อืม โดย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 นี่เนาะพี่น้องอ่ะให้เบิ่งอีกเทื่อเนาะ
เลย
อ่าเด้อ บ่ยาวก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเอ้ยโทษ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 เป็นไม้ดูเนาะพี่น้องไม้รูอุ้ย
อืม
ไม้รูเครือเหรอบ่อันเพิ่น
คือ
คืออะไร
มันเป็นคือเด้
ลูก
เออเป็นเครือพี่น้องแต่เพิ่นจะไปเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้เนาะขอแต่ว่าขายเป็นเงินเป็นหยังเนาะเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้เป็นดอกเป็นยาเพิ่นก็บ่ฮู้
เออ เออเป็นคือ โดย
พี่น้อง
อื
เขาคิดว่า
ม
เขาคิดว่าอ้ายเฮ็ดหยังเนาะเหลาพื้นบ่เฮาว่าพื้น เฮ็ดพื้นอันเฮ็ดพื้นซื่อๆคือสิเหลาข้างในแท้เฮาว่า
เออเฮ็ดตัวนี้ละพอได้ เฮ็ดเป็นนัวนั่นแหละชื่อเพชรเป็นนัวกิน
เออ
โอ
นั่นแหละลูกเอ้ยอื้ม
โดยโดยโดย
เฮ็ดไปอืมอยู่ที่ดอกก็บ่ได้แผงบ่มีแผง
อยู่ดอกกับได้นั่นล่ะ
อยู่ที่ดอก
อืมอยู่ละล่าไม่มี
<laughs> อ๋อ
เฮ็ดแนวเฮ็ด
โดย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 อ่าโอเคค่ะพอได้ซื้อขนมน้องหลากินเด้อ
โดย
โดยโดยอ่าน้องหลา เฮ็ดจังไดก่อน
ขอบใจไหมครับ
อันยิ้มแป้นเด้อพอได้เอ้ย
เออนบมานบมาแม่ลูกเออบ่เป็นเว้าใหญ่แล้ว
โดยโดยอ่าเด้ออ่ะ
ลูกเอาไหมนี่ดิอันเอาให้
เอาแม่ล่ะเอาแม่
เอาไหม
อ่าดูอ่ะ
เอาแม่
อันนี้อันนี้อันอัน
เอ้ย
อืมเออ
นี่
อืม
ไป
<laughs> อ้าย
อืมสาธุ
อืม
ทุโดยโดยโดยอ่าโอเคจังไดเด้ออ่า
นบลูกเออนบอืม
โดย
เฮาสิขอตัวกลับก่อนนะอ้ายเด้อบัดเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮงเนาะเฮาเข้ามาสัมภาษณ์เบิ่งก็คือว่าแหละพี่น้องบ่มีหยังเราก็ได้พอ
บ่แม่นล่ะ
พอได้ครอบครัวนี่น่ะเนาะอ่าเฮ็ดอันนี้เดี๋ยวเราว่าก็ก็แก๊กๆไปพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ
บ่ได้เออเป็น นี่ล่ะเฮ็ดแบบนี้ล่ะนี่ ก็ก็
โดย
โดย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 
นั่งมานั่ง
ที่
โอ
เบิ่ง
เลย
เคเนาะพี่น้องก็แบบซี่แต่อันเฮือนซานเราก็เนาะ
นั่ง เบิ่งน้องเป็นทางฝ่าย
ตามที่เรื่องราวเราบอกมากันเนาะพี่น้องเฮือนซานเราก็
นั่ง
มุ่นออบหยอบคืออัน พ่อแม่พี่น้องเห็นนะเนาะก็สิว่าเฮือนหรือสิว่าอิหยังเนาะ ยามฝนตกลงมาก็รั่วเนาะพี่น้องบ่ได้มีหยังเนาะ นี่แหละก็คือพอได้ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะพี่น้องได้เงินมื้อละ อ่า สามสิบบ่แม่นมื้อละสามสิบเนาะพี่น้องซื้อมาโฮมไว้เพื่อที่ได้สามสิบต้องใช้เวลาเนาะซื้อเอาไม้นั้นมาโฮมนะไว้นะ อ่าถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอยากช่วยเหลือเราก็ อยู่บ้านอ่าบ้านหยังนะ
คนดี
บ้านโพนนาดีเมืองอ่า
ใช่
มหาไซแขวงคำม่วนเนาะพี่น้องคือบอกนะพี่น้องมีแต่ภูเขาเนาะนี่ภูเขาเต็มอยู่พี่น้องตอนนี้ บ่าวยาวสิจูนมาให้เบิ่งเนาะภูเขา
ตัวใต้อยู่
นี่เนาะมีแต่ภูเขาลูกใหญ่ๆพี่น้อง โอเคพี่น้องถ้ามาช่วยเหลือเราก็ติดต่อสอบถามหมอยาวมาได้เนาะ ทางเฟซทางไลน์เนาะหมอยาวก็จะได้กลับมาเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือฝากพ่อแม่พี่น้องใส่ไลค์ใส่แชร์ให้หมอยาวคือเก่าเนาะขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้หมอยาวตลอดตลอดมาเนาะเงินช่วยเหลือเบื้องต้นไปก็สิเป็นเงินของแม่แก้วธรรมเกตเนาะขอบคุณขอบคุณแม่แก้วธรรมเกตขอแม่แก้วธรรมเกตอยู่ดีมีแฮงสุขกายและสบายใจเด้อสำหรับคลิปนี้หมอยาวก็ สิต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะ หมอยาวก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องกับคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนสบายดีเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ขายก็เจ้า เจ้าเอาเอ็ดไปทุ่งเอ็ดหยังอู้ขอไปน้องเขาอู้ไปกัน
ขายขายขายได้ได้เลยครับ